อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ อย่างที่บอก บริษัทที่ผลิต PicoSure เนี่ยก็คือ Cynosure จากอเมริกานะคะ อันนี้จะเป็นแว่นตาที่ หมอที่จะยิงเนี่ยจะต้องใส่นะคะ แล้วก็ต้องใส่ ตลอดเวลาการยิงนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อ ลูกตาเรามากเนาะ อันนี้ก็จะกันแสงนะคะ แว่นตานี้สำคัญนะ บางคนแบบว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ซื้อมาไม่ได้มีแว่นปกป้องสายตาซื้อแว่นกันแดดธรรมดามาก็ได้ไม่ได้นะคะ อันนี้เราเห็นเนาะว่าเขาเขียนชัดเจนว่าแว่นอันนี้มันกัน แสงได้ตั้งแต่532 นาโนเมตร 755 แล้วก็ 1064 นะคะ อันนี้ระบุชัดเจนว่าเป็นแว่นตาที่กันแสงเลเซอร์ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็แว่นตาที่ใส่ให้คนไข้จะต้องทำจากตะกั่วนะคะ จะหนักๆนิดนึงนะคะ ตอนแรกเราจะใส่แบบมีสายอันนี้นะคะ ก็จะปิด ที่ลูกตาไป ทำให้ดู เวลายิงเลเซอร์มันต้องปิดสนิทไปเลยนะคะ ไม่ใช่แบบปิดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นแบบตัวที่ปกป้อง กระจกตาคนไข้ลูกตาคนไข้เนาะ เวลายิงก็ต้องคอยกด ยิงไปด้านไหนก็ต้องแบบให้แบบแสงมันสนิท ต้องเป็นตะกั่วนะ ฉะนั้นใครที่ไปยิงเลเซอร์แล้ว <laughs> เขาเอาแค่สำลีมาปิดตาให้ ไม่ได้นะคะ <laughs> อันตรายมากนะ ต่อให้ยิงครั้งเดียวก็ตาม ตัวหมอเองหมอยังต้องระวังเลย อ่ะ อันต่อไป ที่เคยบอกว่า PicoSure มันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นก็คือตัวเลนส์นะคะ โฟกัสเลนส์ อันนี้คือหัวพิเศษ มีคนถามว่าทำไมค่ายิงแพงมากเลยอ่ะ ครั้งละหมื่น มันแพงด้วยตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเลนส์รังผึ้งนะคะ ซึ่งมันจะ เดี๋ยวนะคะ เลนส์พิเศษตัวนี้มันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่น แล้วมันก็จะเป็นลิขสิทธิ์เดียวของ PicoSure เพราะว่า มันทำลายฝ้า แล้วมันก็ให้คอลลาเจนในผิวได้ด้วย แล้วคนที่เป็นหลุมสิวเนี่ยจะต้องใช้ เลนส์ตัวนี้นะคะ อันนี้แพงมาก นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างของยี่ห้ออื่น อ่ะ เดี๋ยวดูตัวเครื่อง อย่างที่บอกนะคะ มันควรจะมียี่ห้อบอกอยู่นะคะ PicoSure นะคะ ผลิตจาก Cynosure นะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะคะ ด้ามจับ อันนี้สังเกตง่ายมากนะคะ มันจะต้องเป็นสีเงินนะ PicoSure ด้ามจับสีเงิน ตัวยิงเลเซอร์นะคะ นี้เนาะ อันนี้ก็จะต้องต่อกับหัวยิงนะคะ หัวที่ยิงที่ทางบริษัทเขาก็จะให้มาเป็นกล่องแบบนี้เนาะ อย่างที่บอกไปเรามีเครื่องที่ดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหาคือเรารู้ไหมว่าแต่ละเคสจะต้องใช้หัวอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวซูมนะคะ เป็นหัวที่ใช้ยิงกระ ยิงรอยสักนะคะ อันนั้นจะเห็นเนาะว่าแต่ละเคสเนี่ยมันใช้หัวต่างกัน ซึ่งราคาถ้าเป็นของ DivaDi Clinic เราจะไม่ได้คิดแยกหัว เราจะดูว่าคนไข้คนไหนควรจะใช้หัวอะไร เราก็ใช้ให้เลย และที่สำคัญคือเรายิงให้ทางหน้านะคะ เราไม่ได้เลือกยิงเป็นส่วนเนาะอันนี้จะเป็นหัว10นะคะ จะเป็นหน้ายิงเพื่อความหน้าใสนะคะ10จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าเป็น10โอเค นี้หัว8นะคะ จะเป็นหัวที่ยิงคนไข้ฝ้ารอยสิวนะคะ หัว8นั้นตอนยิงนี้ต้องทำไมจะต้องมีการถ่ายรูปไว้ เพราะหมอก็จะได้มารีเช็คอีกทีว่าจริงๆแล้วคนไข้หน้าจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรบ้าง บางคนมีทั้งหลุมสิวรอยสิว เราก็ต้องใช้หัวต่างกันเนาะ อันนี้เป็นหัว6จะเป็นหัวที่แรงที่สุดนะคะ เราจะใช้ในคนไข้ที่เป็นหลุมสิวนะคะ ฉะนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมดูเหมือนจะแพง แต่จริงๆไม่แพงนะ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยอะจริงๆเราก็ราคาถูกกว่าในกรุงเทพ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนไข้ในกรุงเทพวิ่งมายิงกับเรานะคะ แล้วเราก็ที่บอกเราใช้ให้ทุกหัวนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยในการยิง1ครั้งเนี่ยจะไม่เกิน2หัวนะคะ ไม่งั้นพลังงานมันจะเยอะเกินไปนะคะ body ของตัวเลเซอร์จะเป็นฟ้าดำนะคะ น้ำหนักเลเซอร์ตัวนี้หลักตันนะ แล้วเหตุผลที่เราไม่สามารถที่จะโยกเลเซอร์ไปไหนมาไหนอะดึงไปทางซ้ายดึงไปทางขวาที เพราะว่าจริงๆตัวในตัว body เนี้ยมันมีกระจกที่คอยสะท้อนความยาวคลื่นให้ตรง ฉะนั้นประมาณทุก 6 เดือนทุก 3 เดือนจะมีวิศวกรเฉพาะที่มาเช็คเครื่องให้ว่าพลังงานที่ออกยังแม่นยำอยู่ไหม ตัวเครื่องเป็นยังไง มันเหมือนรถคันหนึ่งเลยที่แบบจะต้องมีการเข้าศูนย์ มีการเช็คตลอดเวลา